สวัสดีชาวโลก วันนี้ก็มาพบกับ Walking War Robot อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ได้ หุ่นยนต์ตัวใหม่มาหนึ่งตัว ชื่อว่า leo ชื่อน่ากินทีเดียว เรามาดูกันนะครับ ตัว leo เดิมๆนี้ก็จะมี อุปกรณ์ที่ติดตั้งให้มาก็คือปืนเล็กเบา สองกระบอกนะฮะ เลเวลหนึ่ง และปืนใหญ่ แล้วก็จรวด ซูล่าไปดูกันว่า เดิมๆเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง มีประสิทธิภาพยังไงบ้างนะฮะ เป็นสนามเมืองนะฮะ ด้วยความเร็วที่ได้มา สิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงนี้คิดว่าค่อนข้างจะช้านะฮะ แต่ก็แลกกับ พลังชีวิตที่ แสนสองหมื่น ก็น่าจะทำให้สามารถทนทาน กับการต่อสู้ได้ สักระยะหนึ่งนะ ลองดูลอง โอ้โห เดินช้ามากเลย <laughs> อ่ะ ส่งไปก่อนนะ หน้าตาดูดันพอตัวนะฮะ แต่ด้วยความที่เดินช้านี่ ไม่รู้จะไปได้ถึงไหน นั่นไงล่ะ โดน กินโต๊ะซะละ เออ ก็ได้เหมือนกันนะ โอ้ แต่ด้วยความที่เคลื่อนที่ช้าเนี่ย ทำให้หลบหลีกได้ค่อนข้างลำบากนะ ในที่สุดก็ตาย ครับ ในเมื่อเคลื่อนไหวช้าก็จะใช้งานมันยังไง ดีนะฮะ ก็ อาจจะต้องปรับแต่งให้มัน เป็นตัว ยิงสนับสนุนอยู่ด้านหลังนะฮะ อาจจะต้องมาเปลี่ยนที่ปืนใหญ่ก่อน เมื่อกี้จากปืนใหญ่เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น เจ้าตัวนี้เลย Zenit จรวดนำวิถีจากพื้นสู่พื้น ติดตั้ง เนี่ย หลังจากนั้นก็จรวด ด้านบนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องยิงลูกระเบิด และด้านล่างนี้ก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นจรวดนำวิถีนะฮะ ครับ แค่นี้ก็น่าจะเป็นตัว ช่วยเหลือในทีม อยู่เบื้องหลังในการยิงสนับสนุนได้แล้วลองไปดูกัน ครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน อาวุธนะฮะเป็นอาวุธ backup ระยะไกล เจ้า leo นี่ก็จะกลายเป็นเสมือนรถถัง หรือปืนใหญ่ที่คอยยิงสนับสนุนให้กับ ทีมที่คอยบุกมาแนวหน้าได้นะครับ นี่ ส่วนในกรณีที่ มีข้าศึกบุกมาประชิดใกล้ตัวเรานะฮะเจ้า leo นี้ก็จะมีจรวดนำวิถีอีกสองชุด ไว้ตอบโต้นะครับ เรียกได้ว่าสามารถต่อสู้ได้ทั้งสามระยะคือระยะ ไกล ระยะกลางและระยะใกล้นะฮะ แต่ระยะใกล้นี้อาจจะบอดสักนิดหนึ่ง เราก็แค่หันตัวเล็งไปทางฝั่งที่กลุ่มของข้าศึกอยู่นะฮะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มยิงได้เลย รอรีโหลดปั๊บ เครื่องยิงลูกระเบิดพร้อมละ นี่ก็สึกเข้ามาอยู่ในระยะของวิถีจรวด และวิถี โดนไปแล้ว อย่าลืมเก็บจุดนะครับ เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์เข้า เกมเสียงหายทันที อืม พอดี โทรศัพท์ที่ใช้เขาให้ความสำคัญกับ การแจ้งเตือนก่อนนะนะ <laughs> เกมนี่มาทีหลัง <laughs> อืม เสียงหาย ให้มันได้อย่างนี้สิ ตอนนี้มีอยู่สองจุดนะครับ โผล่มาแล้ว เวลาเห็นชัดๆกัน ไปตกลง ตูมพอดีตรงกลาง จุดที่ ข้าศึกยืนอยู่ งานเสร็จไปอีกหนึ่ง นะ มาแล้วอีกหนึ่งตัว กะมาเล่นแน่เลย เข้ามาในระยะจรวดพอดี เสร็จ นั่นเปิดฟังก์ชัน stealth มาด้วย เล็งไม่ได้อีก อืมข้อเสียอย่างหนึ่งไม่ค่อยมีใครเก็บจุดกันเข้าไปเข้าไม่ถึงก็ไม่รู้นะ <laughs> ลงไปเต็มๆเลยเหมือนกัน มาแล้วมาแล้ว แล้วแล้วลีโอเราก็กลายเป็นรถถังชนะฮะ อ่าเสียงหายเสียดายจังเลย ไม่เป็นไรครับ ก็ ใช้ได้ลีโอน่ากินฮะชื่ออร่อย <laughs>